เปิดตัวอย่างซีรีส์ rom-com รอมใจที่เรารอคอยกันค่ะ Love Next Door รักอยู่ประตูถัดไป ที่หลายคนน่าจะเห็นภาพโปสเตอร์แล้วก็ตัวอย่างที่ Netflix ปล่อยออกมาบ้างแล้วเนาะแต่วันนี้จ้าตัวอย่างที่ติงจะมาแกะให้ดูบอกเลยว่ามันมีเยอะกว่าใน Netflix ที่เขาปล่อยออกมาอีกนะ ก่อนที่เราจะได้ดูซีรีส์จริงๆในวันที่ 17 สิงหาคมนี้ เดี๋ยวติงจะมาแกะให้ฟังกันก่อนค่ะ ว่าตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้าง นอกจากงานเคมีเคใจของจองแฮอินกับจองโซมินที่มันดูดีมากๆแล้วนะคะ เรื่องนี้มันรอมคอมจริงไหมตรงปกหรือเปล่า หรือมันจะแอบดราม่าน้ำตาคลอ ก่อนจะไปเปิดตัวอย่างเนี่ยมาดูโปสเตอร์กันก่อนค่ะ ที่เขาปล่อยออกมาแล้วนะ ที่ดูยังไงยังไงมันก็มีความสดใสไปหมดเลยค่ะทุกคนทำให้ติ่งค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าเรื่องเนี้ยจะเป็นแนว romantic comedy แน่นอน เพราะทั้งสีชุดเอ่ยโทนภาพเอ่ยมันดูไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ ยิ่งสิ่งที่พระนางกำลังกินอยู่ก็คืออมยิ้มค่ะ ติ่งรู้สึกว่ามันเป็นขนมที่สื่อถึงความสุขความสดใสของวัยเด็กได้ดีมากๆเลย ซึ่งเขาอาจจะกำลังหมายถึงว่าสองคนเนี้ยมีความทรงจำในวัยเด็กที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้ มาดูอีกรูปหนึ่งค่ะ อีกรูปหนึ่งอ่ะดูแล้วให้ feeling แบบครอบครัวเบาๆนะคะ เพราะว่ารอบข้างของพระนางเนี่ยเป็นบ้าน ติ่งว่านอกจากเรื่องความรักของพระนางแล้วอ่ะเขาอาจจะเล่าเรื่องครอบครัววิถีชีวิตของเพื่อนบ้านด้วยแน่เลยอ่ะ ยิ่งได้นักแสดงที่มารับบทเป็นพ่อนางเอกก็คือคุณโจฮันชอนจำได้ไหมว่าแกคือนักร้องที่เปิดร้านกาแฟได้นิดหน่อยในเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha ค่ะ และที่น่าสนใจอีกอย่างเลยก็คือ เรื่องนี้ได้คนเขียนบทและผู้กำกับก็มาจากเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha อีกเช่นเดียวกันค่ะ ติงว่ากลิ่นอายแล้วก็ mood ซีรีส์อ่ะมันคง feel good อบอุ่นฟูใจแน่นอนเลยนะ และยิ่งฟังเรื่องย่อติงรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันยิ่ง feel good ค่ะทุกคน เพราะเป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิท2คนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก พวกเขาสนิทกันเรียนก็เรียนมาด้วยกันวิ่งเล่นด้วยกัน สนิทกันถึงขนาดที่ตอนเด็กๆอ่ะเคยอาบน้ำกันมาแล้วด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าแม่ๆของพวกเขาอ่ะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ แต่ต่อมาเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่แยกย้ายกันไปเติบโต ชเวซึงโฮเติบโตมาเป็นสถาปนิกหนุ่มหล่อที่ประสบความสำเร็จมีฝีมือระดับโลกกันเลยทีเดียว ส่วนนางเอกแบซอกริยูนางไปเรียนต่อที่อเมริกา แต่ต่อมามีเหตุการณ์บางอย่างทำให้นางต้องกลับประเทศเกาหลีใต้ และตอนนี้นางอยู่ในช่วงตกงานค่ะ นางกำลังต้องการ reboot ชีวิตตัวเองใหม่ จนอยู่มาวันหนึ่งพวกเขาบังเอิญกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยความสนิทในวัยเด็กอ่ะนางเอกก็ยังรู้สึกว่าพระเอกอ่ะยังเป็นเพื่อนสนิทเหมือนเดิมอ่ะที่สามารถหยอกเล่นแกล้งกันได้เหมือนเดิมค่ะ แต่สำหรับพระเอกอ่ะที่เป็นคนเก่งแล้วก็เก็บตัวไม่ชอบเข้าสังคม เขากลับรู้สึกว่านางเอกเนี่ยต่างไปจากเดิม แล้วครั้งนี้ความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิทจะเปลี่ยนเป็นแฟนได้หรือเปล่าก็ต้องไปรอลุ้นกัน
주인공 안 할 수 없는 얼굴이잖아 요.
แฮอินหล่อมากเลยอะ
너는 그냥 꽉 찬 육각형 인간이라고.
นางเอกดูเก่งนะดู
배성준?
니네 우리 애 괴롭히면 다 죽어!
เรียนต่างประเทศ ตอนเด็กๆน่ารักจังอะ
잡히면 죽는다.
얘는 내가 인생에서 처음으로 만난 또라이였어.
또 다리를 잡네.
feeling แบบตอนเด็กกับตอนโตเหมือนกัน
내가 너랑 엮 이면 어려서부터 사지 멀쩡한 날이 없 다니까.
<laughs> ดึงหัว
그럼 두 분 무슨 사이? 그냥 엄마 친구 아들이에요.
ความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นอะไรกันหรอ อ๋อ เป็นแค่เพื่อนของลูกเพื่อนแม่ค่ะ <laughs> ดูมันน่ารักดีนะคะ ตัวอย่างแรกก็จะเห็นว่าจองไฮอินของเราดูหล่อเนียบมาก ได้รับรางวัลสถาปนิกระดับโลกกันเลยทีเดียว ตัดภาพมาที่นางเอกนะคะ นางเอกก็ดูประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ นางเรียนต่างประเทศค่ะ นางน่าจะเรียนอเมริกาเนาะ แล้วนางก็เหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่นะ มีการ present ตอนนั้นให้บรรยากาศแบบเหมือนสตีฟจ็อบส์เบาๆนะคะ ตอนนั้นชีวิตนางก็ดูดีนะ แต่จู่ๆเขาตัดภาพมาอีกทีชีวิตนางมันดูเศร้าจังเลยอะ นางกลับเกาหลีแบบดูเศร้าๆนะคะ พอกลับมาเจอกันอีกทีอะ แฮอินหล่อเนียบมาก แต่นางเอกก็คือแบบ <laughs> มอมมสุดๆเลยอะ แต่ก็มีแบบโมเมนต์น่ารักน่ารักตอนเด็กๆเนาะ เหมือนว่าช่วงเด็กๆอะ เขาเคยแกล้งกัน เคยวิ่งหนีแม่มาด้วยกันยังไง ตอนโตก็ยังมีนิสัยแบบนั้นอยู่ นางเอกก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ พระเอกอะ ก็เป็นเหมือนเพื่อนสนิทตอนเด็กๆเลยอะ ตอนเล็กๆ เคยแกล้ง เคยหยอกล้อ เคยทึ้งหัว <laughs> เคยแกล้งกันยังไงอะ โตมากลับมาเจอกันอีกครั้งอะ ฟีลลิ่งเดิมๆ ความรู้สึกแบบเพื่อนข้างบ้านอะ มันสนิทกันอะ มันก็กลับมาค่ะ ติ่งรู้สึกว่าเคมีเคใจของคู่นี้ดีมาก แล้วติ่งชอบตอนเด็กๆของพระนางมากเลยนะ ที่บอกว่าใครอะรังแกนายคนเนี้ย เดี๋ยวเจอฉันเลยนะ แสดงว่าตอนเด็กๆนางเอกนะ น่าจะห้าวอยู่นะ ปกป้องพระเอกเก่ง ดูตัวอย่างแรกก็รู้สึกว่ามันน่ารักสดใสมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างตัวที่2กัน
아니 뭐 하는 거야 길바닥에서.
야, 나 대형 사고 쳤어.
ทำไมแม่นางเอกเกาหลีชอบขี้วีนทุกทีเลย
아 때릴 거면 얘를 때려야지 왜 자 꾸 날 때려. 이모, 내가 배송이 잡아왔으니까
สนิทมากแหละ
구워 먹든 삶아 먹든 알아서 해.
โยนนางเอกกลับไปให้แม่แบบตี
나는 그 애를 너무 오래 알아서 정말이지 모르는 게 없다고 생각했다.
โอ้โห
5살 꼬맹이도 아니고 왜 자꾸 날 따라다녀?
สนิทเกิน
왜 계속 얼쩡거려?
อุ้ย เคมีดีมาก
나 좀 그만 내버려 둬.
อุ้ย
내 인생에 끼어 들지 좀 말라고 이제.
นางเอกห้าวมาก น่ารัก ตัวอย่างเนี้ยจะยิ่งเห็นถึงความสนิทของสองพระนางค่ะ คือเปิดมาเจอกันปุ๊บ นางเอกก็ดูแบบขอความช่วยเหลือจากพระเอกเนาะ พระเอกก็ดูแบบ เฮ้ยอะไรอีกแล้ววะ แต่สุดท้ายก็ช่วยไหม ช่วย พอกลับมาเจอแม่ปุ๊บ แม่นางเอกเกาหลีเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ชอบขี้วีนเนาะ ชอบวีน ชอบตีลูกอย่างเงี้ย แล้วนางเอกก็ลากพระเอกมาปกป้องใดๆ ซึ่งพระเอกก็ปกป้องอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะมีจังหวะพากันหนีนั่นแหละ แล้วก็น่าจะสนิทกันมากๆเลย เพราะว่าพระเอกเหมือนหิ้วนางเอกอะมาคืนแม่ให้แม่ตี แล้วตัวเองแบบว่ากันไม่ให้ออก <laughs> เอ็นดูมากๆ แล้วเห็นไหมว่ามันจะมีภาพในอดีตซ้อนกลับมา ภาพตอนพระนางในวัยเด็กอะที่ต้องโดนพ่อแม่จับไปอาบน้ำมันด้วยกันแน่เลยอะมันดูน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เคมีแบบว่า พระเอกกับนางเอกอยู่ในสมัยมัธยมอย่างเงี้ยเหมือนเขารู้จักกันมาตั้งนานเขาเรียนก็มาด้วยกันพระเอกอะรู้ไส้รู้พุงนางเอกหมดเลยจะเห็นช็อตที่นางเอกเหมือนถือจดหมายสารภาพรักพระเอกก็น่าจะเห็นว่าเนี่ยไปสารภาพรักกับใครสักคนแน่เลยก็คือรู้ความลับอันดำมืดของเพื่อนสนิทตัวเองทุกอย่างรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วเห็นไหมจะมีช็อตแบบน่ารักน่ารักอย่างซีนที่นางเอกกำลังจะร่วงแล้วพระเอกก็รับ ในช่วงมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปั่นจักรยานซบอกกันเบาๆคือสองคนเนี้ยน่าจะสนิทกันรู้ใจกันมากๆนะคะแล้วนางเอกก็น่าจะเปิดเผยความรู้สึกทุกอย่างในชีวิตให้พระเอกฟังแหละฟีลลิ่งประมาณนั้นคือถ้าไม่สนิทกันจริงอ่ะไม่วีนไม่เวียง <laughs> ถ้าไม่สนิทกันจริงอ่ะไม่กล้าวีนไม่กล้าเหวี่ยงไม่กล้าทึ้งผมกันหรือว่าถีบจักรยานกันขนาดนั้นนะนางเอกฉันก็คือดูไม่รักษาภาพลักษณ์เลยแต่เคมีดูดีมากๆเลยค่ะทุกคนไปดูตัวอย่างตอนต่อไปกัน
뭐야 너? 너 왜 갑자기 나보다 커?
เฮอินไม่ใส่ชุดมัธยมมานานมาก
너는 아직도 내 가 너보 다 키 작은 꼬맹인 줄 아네. 벌써 34인데.
โอ๊ยทำไมหล่อเนี้ยบขนาดนั้นอะ
어릴 때부 터 이렇게 한 덩어리처럼 다녔는데 어쩌다 보니까 아직도 이러고 있네요.
오, 야, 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 이거.
<laughs> ชอบจังอะดันหัวแบบ
한동 사니까 이렇게 오다 가다 만 나고 좋네요.
แม่พุ่งลงมาใส่
전 동네 친구 있는 분들 보면 항상 부러웠거든요.
그냥 내 옆에 있어만 줘.
아, 야, 저리 가. 무섭게 왜 그래, 진짜.
아이씨, 너밖에 없어, 역시.
โหเฮอินลุคนี้แบบ
야, 최쌤, 나 너 좀 멋있 어.
น่ารักกู
너 나한테 사심 품지 마라. 진짜 죽는다.
ฉุงนึนหนอ ตัวอย่างนี้แตกต่างจากตัวอย่างตัวอื่นๆเลยนะคะตัวอย่างอื่นน่ะก็จะเห็นโมเมนต์ของพระนางที่เขาสนิทมาด้วยกันแต่ว่าในตัวอย่างนี้จะเห็นว่าเขาเล่าบรรยากาศรอบๆข้างของพระนางด้วยที่มีเพื่อนสนิทเพื่อนบ้านมาด้วยเหมือนกันแต่ถามว่าสองคนนี้สนิทกันแค่ไหนก็คือสนิทกันมากมองตาก็รู้ใจชนิดที่ว่าพระเอกแบบ ถึงหัวนางเอก <laughs> ไม่ให้นางเอกพุ่งเข้าใส่อะเป็นฉากที่น่าเอ็นดูมากๆแล้วจากที่ติ่งได้ฟังนะคะติ่งจับประเด็นได้นิดหน่อยก็คือนางเอกอะถามพระเอกว่าเฮ้ยนายตัวสูงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะตั้งแต่สมัยม.ปลายอะแสดงว่าพระเอกอะเคยเป็นผู้ชายแบบตัวเล็กๆมาตลอดส่วนใหญ่เนาะเวลาเด็กอะผู้ชายจะตัวเล็กกว่าแล้วผู้หญิงจะตัวสูงกว่าแล้วช่วงนั้นน่ะนางเอกก็ทำตัวแบบว่าห้าวเนาะเป็นหัวโจกปกป้องพระเอกมาตลอดแล้วพอเห็นว่าเอ๊ะกลับมาเจอกันอีกทีอะนายสูงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นายโตขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นางเอกก็คงรู้สึกว่าเอ๊ะเพื่อนฉันโตขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างงี้แล้วแฮอินกลับมารอบนี้ก็คือแบบ จีค่ะทุกคนคือเห็นในวัยมัธยมอะว่าหล่อหล่อโดดเด่นแล้วนะในยุคนั้นอะพอมาเห็นพี่เขาในช่วงอายุ34ปีช่วงเป็นสถาปนิกคือหล่อเนี้ยบดูดีมาก ทรงมันเป็นแบบผู้ชายมีการมีงานทำแบบดีๆอ่ะเนาะส่วนนางเอกของเราก็คือดูเป็นผู้หญิงแบบว่าไร้สาระดูเป็นวันๆอยู่ดูเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตไปวันๆอยู่แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะที่เป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งติ่งว่าน่าจะเป็นคู่รองเนาะไม่น่าจะแบบว่าทุกคนมาแอบชอบนางเอกอะไรอย่างเงี้ยต่างคนอาจจะมีคู่ของตัวเองแล้วก็ดูสี่คนนี้เขาสนิทกันมากๆเลยแต่ติ่งชอบมากเคมีพระนางแบบ ความสัมพันธ์แบบหยุมหัวตีกันจิกหัวกันแล้วก็สุดท้ายห้ามตกหลุมรักกันนะ อย่างเงี้ยเริ่มเห็นอะไรไหมการที่แบบว่าห้ามกันแบบ เฮ้ยเป็นเพื่อนกันมานานอย่ามาชอบกันเองนะนายตายแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แล้วติ่งว่า moment มันจะน่ารักแน่ๆเลยนางเอกอะมองว่าพระเอกดูเป็นเหมือนเพื่อนสนิทตัวเล็กๆมาตลอดแต่ตอนนี้พระเอกเป็นผู้ชายเต็มตัวโตเป็นหนุ่มหล่อแล้วพระเอกก็น่าจะนิสัยเปลี่ยนไปมากขึ้นติ่งว่าแล้วพระเอกก็น่าจะปกป้องนางเอกเพราะว่าตัวเองก็ดูมีหน้าที่การงานที่ดีอาจจะช่วยหางานให้นางเอกด้วยไหมก็ไม่แน่ใจนะคะแต่พูดเลยว่าพอดูตัวอย่างมา4ตัวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่ารักมันไม่ได้โฟกัสแค่ mood ความน่ารักสดใสเคมีดีของพระเอกนางเอกนะแต่เขาพูดถึงความสัมพันธ์รอบๆตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีเวลาก็มาชนเหล้ากันมากินเบียร์กันมาพูดคุยเม้ามอยกันไปซื้อข้าวซื้อของด้วยกันเหมือนใช้ชีวิตประจำวันอะแต่มีการกลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วแต่ความทรงจำเก่าๆยังกลับมาดูเป็นซีรีส์ที่ดูน่ารักสดใส mood ดี feel good พูดเลยว่าบรรยากาศแค่ตัดใน teaser ติ่งแอบคิดถึง Hometown Cha-Cha-Cha เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เขายังไม่ได้โฟกัสว่าเพื่อนบ้านเป็นใครอะไรยังไงแต่เดี๋ยวติ่งว่าเขาค่อยๆเล่าแหละว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไงก็คงจะดูอบอุ่นมากเนาะแล้วคงทำให้เรารู้สึกผูกพันกับครอบครัวนี้แน่ๆเลยค่ะติ่งปักหมุดรอแล้วนะคะทุกคนติ่งรู้สึกว่าเอ๊ะดูตัวอย่างแล้วรู้สึกชอบกว่าเดิมรู้สึกอยากดูมากกว่าเดิมเลยค่ะแล้วเป็นซีรีส์ที่มาลงในวันช่วงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้ไม่เหงาแล้วนะคะจะมีซีรีส์แบบ romantic comedy ให้เรากลับมาดูกันแล้วเกือบลืมไปอีกอย่างค่ะหนุ่มอีซึงยอบจะมาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าติ่งไปส่องในภาพรวมนักแสดงใน TVN มีภาพของหนุ่มอีซึงยอบด้วยค่ะซึ่งอีซึงยอบเนาะหลายคนน่าจะจำได้แน่นอนเลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทซอนแจจาก Lovely Runner แล้วเขาก็มีผลงานมาต่อเป็นผลงานซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทุกคน เห็นถ่ายรูปรวมกับครอบครัวนางเอกนะแต่ไม่รู้ว่ามาเล่นเป็นตัวละครไหนนะคะติ่งพยายามแกะทุกตัวอย่างแล้วค่ะตัวอย่างสัมภาษณ์นักแสดงเขาก็ยังไม่เปิดเผยออกมาเลยว่าอีซึงยอบเป็นใครแต่รู้เลยว่า mood มันจะต้องน่ารักมันต้องเป็น feel ครอบครัวแน่เลยยังไงก็จับตาดูนักแสดงคนนี้ด้วยนะคะติ่งก็แอบเชียร์คนนี้เป็นพิเศษแต่พูดเลยว่าเรื่องนี้พี่แฮอินดี มากไม่ได้เห็นพี่แฮอินกลับมาเล่นบทหล่อๆเนียบๆ romantic comedy มานานนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นไหมมี DP มีซีรีส์แบบดราม่าเลือดสาดผมเกรียนก็คือไม่เห็น look หล่อๆเนียบๆมานานเรื่องนี้จะเป็นการ comeback ที่สมมงแน่นอนจะกลับมาเป็นผู้ชายแสนโรแมนติกอีกแล้วนะคะตื่นเต้นอยากดูแล้วค่ะรอดูได้เลยในวันที่17สิงหาคมนี้ซับไทยทาง Netflix นะแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย บ๊ายบาย